ไหมฮะถูกต้องไหมฮะทุกคนมีอันนี้นะฮะ และข้างหลังมันจะมีวงเล็บ 5 ถ้าแตก 5 มาดูผมเอาตัวเดียวพอ IC Launcher แตกมาดูครับปึ๊บ มันจะมีอีก 5 อัน แล้วถามว่า 5 อันมันต่างกันยังไงผมดูนะฮะ อันแรก H เป็นรูปนี้คือเบอร์ต่อมา M ก็รูปเดียวกัน X HDPI รูปเดียวกัน XX HDPI รูปเดียวกัน XXX HDPI รูปเดียวหมดเลย ใครรู้ไหมฮะทำไมต้องสร้าง 5 อันนะ
ใช้
เดาเดาฮะ
แฮชแท็ก
นะ
แท็บเล็ตขยายขนาด
ถูกต้องคนอื่นรู้ไหมฮะ ยังไม่เข้าใจใช่ไหมฮะ ที่ต้องมี 5 อันเนื่องจากว่า Android บนโลกเนี่ย fragmentation คือความหลากหลายของเครื่องเนี่ยมันเยอะมาก บางคนเอาไปให้LG build ใช่ไหมฮะ Samsung ใช่ไหมฮะ Acer บ้างนะฮะ Asus บ้างใช่ไหมฮะ อะไรกัน Huawei อย่างนี้ใช่ไหมฮะ เป็นต้น นะฮะ คือมันมีหลายยี่ห้อบนโลกมาก เอา Open Source ตัวนี้ไป build หน้าจอก็เช่นกัน หลากหลายมาก เวลาเราจะทำภาพหนึ่งอันนะฮะ เราควรจะ support multi screen ไม่ใช่ว่าไป run หน้าจอใหญ่ เห็นภาพอันนิดเดียว run หน้าจอเล็กอะสวยนะฮะ ภาพพอดีเป๊ะเลย พอไป run หน้าจอใหญ่เรามีภาพเดียว ปรากฏว่าภาพมันเล็กมากไม่ได้ Android เขาแนะนำไว้ 5 อันด้วยกันนะฮะ 5เขาเรียกว่า 5 resolution 5 density ความหนาแน่นของหน้าจอ แต่ณวันนี้ที่ผมทำงานอยู่นะฮะ ในแอปที่ผมทำงานอยู่ทั้งหลายแหล่นะฮะ ผมแนะนำ 4 อันก็พอ ตัดอันหนึ่งที่ชื่อว่า M H I M DPI ไปนะฮะ แต่ว่านี้วันนี้ไม่ต้องลบนะฮะ แต่วันหนึ่งที่เราบอกว่าดีไซเนอร์ ช่วยทำภาพแบนเนอร์มา 4 ไซส์หน่อย ขอแบบเล็ก กลาง ใหญ่ ใหญ่มาก 4 ไซส์นะฮะ ก็คือใหญ่มากก็คือ triple X ใหญ่ XX กลาง H นะฮะ แล้วก็ กลาง X นะฮะ แล้วก็เล็กก็คือ H สำหรับเราณวันนี้ M เนี่ยมันเล็กกว่านี้อีก หน้าจอที่มันเล็กมากๆเนี่ยหายากละในไทยไม่ง่ายนะฮะ ไม่ได้หาง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยผมแนะนำที่ 4 ไซส์นี้ โอเคไหมฮะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแท็บเล็ตหรืออะไรคุณจะเห็นหน้าจอ เห็นรูปขนาดที่มันเหมาะสมเท่ากันในสเกลที่เท่ากันในรูปหน้าจอ โอเคไหมฮะ แล้วไม่มีคำถามนะฮะว่าอ้าวแล้วเวลาภาพจะมาลงเนี่ยเราควรลงที่ Drawable หรือเราควรจะลงที่ Bitmap มันเก็บภาพเลย นะฮะ คำตอบก็คือภาพที่ไม่ใช่ไอคอน ผมแนะนำให้ลงที่ Drawable นะฮะภาพที่ไม่ใช่ไอคอนนะฮะไอคอนแอปเนี่ยไว้ที่ Bitmap ดีแล้วนะฮะ โฟลเดอร์ mipmap เนี่ย จริงๆ มัน support Android ตั้งแต่เวอร์ชัน 18 ขึ้นไปนะฮะ 18 ขึ้นไปนะฮะโฟลเดอร์ mipmap นะฮะเขาบอกว่าจะให้ภาพที่มีความคมชัดมากกว่านะฮะแต่ถ้าเรายัง support วันนี้เรา support 16 ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องที่เป็น 16 บนโลกยังเยอะนะฮะเมื่อเช้าเราดู 99%นะฮะ ยังเยอะอยู่นะฮะ เราก็เอาภาพทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปไว้ใน drawable โอเคไหมฮะ ไว้ใน drawable โฟลเดอร์สุดท้ายฮะ where ภาษาอังกฤษรู้ไหมฮะ อันนี้มันออกเสียงว่าอะไรฮะ where อะไรฮะ
Value
value ถูกต้องนะ ตอนที่ผมไปอเมริกาครั้งแรกนะฮะ ก็ไปคุยกับฝรั่งแล้วผมก็บอกว่า value ไม่เข้าใจ value คืออะไรวะนะฮะคือไม่เข้าใจ ที่ถูกต้องอ่านออกเสียงว่า value ปากมันลูนะฮะโอเค เยี่ยมฮะ value นั่นเองนะฮะ จริงๆต้องอ่านว่า value ถูกแล้ว อันนี้ฝรั่งเข้าใจนะฮะ ใน value เนี่ย เบื้องต้นทุกท่านเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ไฟล์ด้วยผมไหมฮะ เป๊ะเลยไหมฮะ เป๊ะเลยนะ มีใครมากกว่าผมไหมฮะ หรือน้อยกว่าผมมีไหมฮะ ไม่มีนะฮะ ไฟล์แรกเปิดเลยฮะ color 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 คือ XML ไฟล์ที่ไว้ตั้งชื่อ สมมุติว่า ใครรู้จักโค้ดสีสีแดงมั้งฮะ รหัสอะไรฮะ 6 คุณพระสุดยอดพี่หนึ่งตัวเทพของวงการ ดูนะฮะ ผมไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะ ผมก็รู้อยู่แล้วว่าเวลามันประกาศเนี่ย อ๋อ ชื่อเอาไว้เรียกเป็นชื่อนี้ สีที่อยู่ตรงนี้ นะฮะ ผมก็ไม่ทำอะไรมาก ผมก็ คีย์ลัดที่ผมจะแนะนำในวันนี้ในการก๊อปโค้ดชาวบ้านนะฮะ Command ของ Windows น่าจะเป็น Control Control D นะฮะ ดูนะฮะ งอกเลย เท่ไหมฮะ แล้วมันก็จะฉลาดบอกด้วยว่า เฮ้ย ตั้งชื่อซ้ำเหรอ ไม่ได้นะฮะ ผมบอกว่าตรงนี้ผมจะตั้งสีแดง ผมก็ทำ color red นะฮะ ผมก็เปลี่ยนไส้ในเป็น FF 0000ตัวหนังสือของตัวสีแดงมาแล้ว นะฮะ เห็นตรงนี้สีแดงใช่ไหมฮะ เอ๊ะ แล้วถามว่าทำไมเราจะต้องสร้างสีไว้ที่นี่ด้วย ถามว่าไปสร้างใน Java ได้ไหม หรือไปสร้างใน Layout ได้ไหมคำตอบคือได้ ได้นะครับ เราสร้างใน Layout ก็ได้ สร้างใน Java ก็ได้ได้หมดเลย แต่ถามว่าแล้วมีเหตุอะไรที่จำเป็นจะต้องมาสร้างไฟล์ไฟล์ชื่อ color แล้วมาใส่สีไว้ที่นี่ เพราะถ้าเราเข้าใจคำว่า object oriented นะฮะ OOP คือการใช้ซ้ำนะฮะ แก้ก็แก้ที่เดียว นะฮะ นี่เลยคือคอนเซ็ปต์ของมัน เวลาเราไปเรียกใช้งานสีแดงใช่ไหมฮะ เราก็ไปบอกว่าไปบอกใน layout หรือไปบอกใน Java ว่าให้เรียกจาก r จุด color จุด color red โอเคไหมฮะ r จุด color จุด color red แล้วเวลาที่สมมติหัวหน้าบอก อยากจะได้สีแดงในเฉดที่ มันอ่อนลง มันแรงไป ถ้าคุณทำแอปเสร็จแล้วแล้วคุณเขียนไว้อย่างเงี้ยอยู่100ที่อ่ะ เขียนไว้ใน Java 100ที่ เขียนไว้ใน Layout 100ที่ แล้วหัวหน้าบอกให้ปรับเฉดลงมา1เฉด คุณแก้100ที่ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ หัวหน้าบอกปรับเฉดหน่อยแดงแดงมากไป ปรับเฉดปรับยังไง ดูนะฮะ บอกหัวหน้าบอกแดงมากไป เห็นไหมฮะ สีมันอยู่หน้าเนี่ย เห็นไหมฮะ กดจึ๊กเดียวมา เอาสีอ่อนประมาณนี้พอแล้วนะฮะ choose เสร็จ อีก100ที่เปลี่ยนหมดเลยพร้อมกัน เห็นไหมฮะ เห็นความต่างไหมฮะโอเค color จบแล้วนะฮะ แค่นี้เองฮะ ชื่อ ตัวแปรแล้วก็ค่าของมันนะฮะ เปิดไฟล์ถัดไปครับ string นะ string string ในชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะ เก็บอะไรฮะ ตัวหนังสือนะฮะ เก็บอักขระต่างๆ ตัว string นะฮะ เก็บตัวหนังสือ เก็บอักขระต่างๆ ในภาษา Java เนี่ย การเขียนภาษาไทยลงไปในไฟล์ .java เนี่ย มันจะเป็นสาเหตุทำให้เรา compile ไม่ผ่านแบบไม่มีสาเหตุได้ นะฮะบางทีเราเขียนโค้ดถูกหมดเลย แม่ง compile ไม่ผ่าน นะฮะ เพราะมีภาษาไทยอยู่ บางทีเราไปใส่double quote สวัสดีอยู่ในภาษา Java เนี่ย compile ไม่ผ่าน เขียนโค้ดถูกหมด ตัว Android Studio Android Development เนี่ยเขาแนะนำให้เราใส่ string ทุกอย่างไว้ในไฟล์ string นะฮะไฟล์ที่ชื่อ string ข้อดีของการใส่ในไฟล์ string นอกจากการที่จะเป็น Object Oriented คือสมมติว่าหัวหน้าบอกว่าเปลี่ยนคำว่า หน้าแรกเป็นคำว่า home สิ นะฮะ มันเปลี่ยนที่เดียว สมมติว่าเราใช้หลายที่มันก็เปลี่ยนที่เดียว นอกจากเรื่องนี้ยังไม่พอ เราตอนบ่ายนี้มันจะมีด้วย จริงๆอยากให้ทันเช้านี้นะฮะไม่รู้ทันหรือเปล่า อยากเวลาเราจะทำแอปที่มัน support หลายภาษาเนี่ย เราสร้างอย่างนี้ได้ฮะ สมมติว่าไฟล์แรกเนี่ย ไฟล์ string เนี่ย ที่เราทำอยู่เนี่ย app name คือจิรวัตรใช่ไหมฮะ เราไปอันนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ แต่ว่าเราไปสร้างอีกไฟล์หนึ่งที่รองรับภาษาไทยโครงสร้างเหมือนกันเลยทุกอย่าง ชื่อตัวแปรต้องเหมือนกันด้วย app name เหมือนกัน แต่เราทำตรงนี้ว่าจิรวัตรได้ อีกไฟล์นะฮะเดี๋ยวเราจะสร้างอันนี้แหละนะฮะ แล้วเวลาที่เครื่องของลูกค้าเราเอาไปลง ถ้าเครื่องลูกค้าเราเซตเครื่องเขาเป็นภาษาไทย เขาจะเห็นคำว่าจิรวัตรอัตโนมัติ เขาจะไม่เห็นคำว่า JIRA โอเคไหมฮะ เดี๋ยวจะทำวันนี้ด้วยนะฮะ นี่คือที่เก็บ string แล้วแน่นอนถ้าผมจะเรียก string ในไฟล์ Java ผมก็จะต้องเรียกว่า R R คือ resource จุด สิ่งที่อยู่ในโฟลเดอร์ value ทั้งหมดเราจะไม่ dot value นะครับ เราจะ dot ชื่อไฟล์เลยทีเดียวนะฮะ ใน value ทั้งหมดจำไว้ด้วยนะฮะ dot string dot app name คำถามที่ผมจะถามพี่โอนะฮะสักนิดหนึ่ง r จุด string จุด app name return ค่าอะไรฮะตรงนี้ฮะ Return เป็นประเภทอะไรฮะ ตัวแปร
ไม่แน่ใจ
ลองเดาฮะ
สปริง
เป็น string ผิดครับผม พี่อาร์มครับ r จุด string จุด app name return เป็นอะไร type ฮะ
คือแบบอินเหรอ
int ถูกต้องครับจำไว้นะฮะ อะไรที่มาจาก r จุดเนี่ย มันเอาไป generate เป็น id แล้วมัน map ไปแล้ว เราไม่ต้องสนใจหรอกฮะ แต่ตอน display มัน display ถูกเอง เห็นไหมฮะ เอาแล้วนะฮะ string ผ่านไปแล้วนะฮะ ทุกคนจะเก็บ string จะเขียน string อะไรมาเขียนในนี้ได้หมดนะฮะ สร้างตัวแปรเก็บไว้นะฮะ ใช้ใน layout ใช้ใน Java ก็ได้ ได้หมด ไฟล์สุดท้ายครับ สไตล์ ห้องนี้ใครเคยพัฒนาเว็บมาบ้างครับยกมือหน่อยฮะ พี่อาร์มเคยไหมฮะเขียนเว็บ เคยนะฮะ พี่โอเคย พี่จีอาจจะยังไม่เคย พี่หนึ่งเคย มันมีไฟล์ประเภทหนึ่ง ชื่อว่า CSS เคยได้ยินไหมฮะ CSS นะ Cascade Style Sheet นะ Cascade คือทำมาเป็นลำดับมาเป็นแม่น้ำนะฮะสระแม่ลูกเปียกอะไรประมาณนี้ฮะ ในนี้มีสไตล์เหมือนกัน คือรวมชุดคำสั่งในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงต่างค่าต่างๆ ค่าความกว้างเท่านี้ สีเท่านี้ ความหนาเท่านี้ ทำเป็นชุด style sheet เป็นคลาสก็ได้ แล้วเราก็เรียกคลาสแล้วมันก็เปลี่ยนทั้งหมดเลย ทำให้มันมีทำให้เวลาเราเขียนโค้ดใน layout เนี่ย ในหน้าเนี่ย ถ้ามันมีเหมือนกัน 10 ชิ้นอยู่ในหน้าเนี่ย โค้ดจะเหลือแค่2บรรทัดแต่ละชิ้น ชิ้นละ2บรรทัด2บรรทัด2บรรทัด จากถ้าเดิม 1 ชุดมี 10 บรรทัด 10 ชิ้นมี 100 บรรทัด โอเคไหมฮะ และเวลาเปลี่ยนก็แน่นอน ถ้าเปลี่ยน1อย่างเปลี่ยน100อันเลย เอ้ย เปลี่ยนทั้ง10 อันเลย นะฮะ แต่ถ้าทำแบบนี้เปลี่ยนที่เดียวเหมือนกัน เปลี่ยนหมดเลย โอเคไหมฮะ แล้วมาดูหน่อยดิว่าเบื้องต้นเนี่ย สไตล์ที่เขาให้เรามามีอะไร มีอันเดียว app main ทุกคนมี app main ไหมฮะ app theme ต้นเขานี่ครับ เป็น app theme นะฮะ app theme ในนี้มันจะกำหนด 3 ค่า มันมีเปิดเรื่องของมันนะฮะ มันไปดึงคุณสมบัติ Dark Action Bar มาของธีมของมันชื่อธีมนะฮะ ในนี้จะมี 3 ค่า ที่เป็นค่าหลักของ Android App นะที่คุณจะขาดไม่ได้นะฮะ อันแรกคือ Color Primary คือสีหลักของแอปนะฮะ สีหลักของแอปคือตรงไหน ดูแอปผมก็แล้วกัน สีหลักของแอป คือสีเนี้ย อะไรที่เป็นหลักล่ะ สีฟ้าผมตั้งให้สีฟ้าเป็นสีหลักนะฮะ ถัดมาตัวแปรที่2 Color Primary Dark เห็นไหมฮะ Dark แปลว่ามืดกว่า Color Primary Dark ของ Android คือไอ้บนเนี้ย เห็นไหมฮะ สีมันจะเข้มกว่า นี่คือ Color Primary Dark นะฮะ Color Accent สีที่โดดเด่นที่สุดนะฮะ Color Accent คือสีที่มันโดดเด่นออกมา ถ้าในแอป ผมจองตัวอย่างแอปก่อน ผมว่าแอป Gmail ก็ได้ Color Accent คือสีให้ผมเนี่ย สิ่งที่ต้องการความเด่น Android มันจะมีชุดที่มันบอกอยู่แล้วว่าอันไหนเด่นอันไหนไม่เด่น อัตโนมัตินะให้เรากำหนดสีเราได้ตรงนี้เห็นไหมฮะ ทุกคนรู้โครงสร้างหมดแล้วนะ พร้อมจะเขียนโค้ดกันหรือยังฮะ เอาละฮะเรื่องแรกนะฮะ ของการที่จะจบวันนี้ผมจะไฮไลท์ไปแล้วกันนะฮะว่าเราดูอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ ขอ refresh สักครั้ง อันนี้เรา setup ผ่านไปแล้วนะครับ เอาเป็นตัวเขียวแล้วกัน นะฮะ Android Emulator ยังไม่ได้ setup ถัดไปสร้าง Emulator แล้วกันนะ แต่จริงๆเรารู้จัก XML ไปบางส่วน สไตล์ไปบางส่วน โอเค ตอนนี้ 11:26 นะฮะ เราจะสอนทุกคนสร้าง Emulator ก่อน ก่อนที่จะเริ่มเขียนโค้ดนะฮะ ในหน้าจอ Android Studio นะครับ ให้ทุกคนหารูปมือถือ แล้วก็มีหัว Android อยู่เล็กๆนะฮะ มันชื่อว่า AVD Manager นะฮะ AVD Manager นะฮะ เมื่อกี้เรารู้จัก Android Studio เรารู้จักโครงสร้าง เรารู้จักการโหลด SDK Manager อันนี้ AVD Manager นะฮะ AVD Manager เห็นใครเห็นแล้วกดเลยฮะ Virtual Device Android Virtual Device คือการสร้าง Emulator นะฮะ Virtual Device นะฮะ ทุกคนได้หน้าจอนี้ไหมฮะ แต่ว่าไม่มี list ตรงนี้แน่ๆ แต่มีหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมฮะ โอเค เราจะมาสร้าง Emulator กันครับ วิธีสร้างคือมันจะมีปุ่ม Create Virtual Emulator อยู่ด้านซ้ายล่าง เจอไหมฮะ เลือกเลยฮะ ทุกคนจะต้องเจอ Android Emulator แบบนี้นะฮะ คราวนี้มันมี Android ให้เลือกในการที่เราจะสร้างในหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อมากนะฮะ ให้มั่นใจอันดับแรกว่าซ้ายมือสุดของทุกคนเป็น phone โอเคนะฮะ ช่องกลางนะฮะ เป็นรุ่นต่างๆใน Android ที่เราเลือกมาพัฒนาได้ ผมแนะนำให้เอาอันที่มี Google Play ในของผมมันจะมี 5x กับ 5 ของทุกท่านมี 5x กับ 5 ไหมฮะ มี Google Play ไหมฮะ สัญลักษณ์ Google Play เป็นสามเหลี่ยมฮะ
ปากกา
มีไหมฮะ
เป็นวิดีโอ
กระเป๋า
กระเป๋า
เป็นกระเป๋า โอเค กระเป๋าใน Windows โอเค 5x นะฮะ ถ้าใครเลือก 5x เสร็จแล้วให้กด next ไปฮะ ให้กด next ไปนะฮะ ท่านจะเจอในสิ่งที่ Android System Image ที่ Android recommend มา ว่าจะให้ทุกท่านใช้อะไรบ้างนะฮะ ซึ่งถ้าเรายังไม่มีมันจะมีลิงก์เขียนว่าดาวน์โหลด เห็นไหมฮะ วันนี้เราพัฒนาด้วยเวอร์ชัน Android Nougat 20 เท่าไหร่ฮะ 5 นะ 25 ขอนั่งดูหน่อยนะ แท็บแรกนะฮะ มี 25ไหมฮะทุกคนฮะ
ครับ
26
โม 24
26 24
26 กับ 24 ไม่มี 25 จริงๆ
26 24
ใช้ 26 คำถามว่าใช้ 26 ได้ไหมคำตอบก็คือได้ ไม่เป็นไร ใช้ 24 ได้ไหมได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าอยากจะให้มัน smooth จริงๆ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตอนที่เรา dev นะฮะ ผมแนะนำที่ 25
แต่
นะฮะ 25 เห็นไหมฮะ
ใช่
25 ช่องกลางนะฮะ x86 images จะมี 25 อยู่ เห็นไหมฮะ และที่สำคัญคือเราโหลดมาเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องมีปุ่มดาวน์โหลดอีกต่อไปแล้ว เห็นไหมฮะ เห็นใช่ไหมฮะ 25 ไม่ต้องไม่มีปุ่มดาวน์โหลดนะฮะ ใครถึงตรงนั้นแล้วกด next ฮะ จริงๆ เราเลือกรุ่นไหนมาทดสอบก็ได้ตลอดเวลานะฮะ จะสร้างกี่อันก็ได้ virtual device เนี่ยนะฮะ ซ้ายมือคือสิ่งที่มัน config ให้เราอย่าง default นะฮะ จะบอกว่าจอเป็นแนวตั้งแนวนอนนะฮะ ขอดูหน่อยนะฮะ จะใช้กล้องหรือเปล่านะฮะ ลองเลื่อน scroll มาดูฮะ เลื่อนไม่ได้ใช่ไหมอ๋อต้องโชว์นี่อ๋อ Advanced นะฮะ จะบอกรายละเอียดต่างๆนะจะจองแรมในเครื่องเท่าไหร่นะฮะ ใช้กล้องหน้ากล้องหลังเป็นยังไงนะฮะ มีเว็บแคมนะฮะ แล้วก็ทุกคนกด Advanced ไปเรื่อยๆ แล้ว scroll มาถึงล่างสุดนะฮะ อีกสิ่งสำคัญหนึ่งที่คุณจะต้องติ๊กนะฮะ ก็คือว่า enable keyboard input นะฮะ ติ๊กอยู่หรือเปล่าฮะ ติ๊กไว้นะฮะ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ย เราจะใช้คีย์บอร์ดที่เป็นเวอร์คีย์บอร์ดแบบ physical บนเครื่องเราได้ด้วยนะ ติ๊กไว้ฮะ เอาแค่นั้นฮะ เรากด finish ได้เลย โอเค กด finish ได้เลย ติ๊กอย่าลืมติ๊กนะฮะในตัวคีย์บอร์ดนะฮะ ใครติ๊กแล้วก็ finish เลย รอแป๊บนึงนะมาแล้วนะฮะ ทุกท่านมาแล้วใช่ไหมฮะ ไม่มีใครไม่มานะฮะ ในบรรทัดที่ทุกท่านมีเนี่ยจะคล้ายผมแล้วตอนนี้นะฮะ ผมจะเปิดให้ดูว่าเรามีความคล้ายกันแล้ว เป็นแบบนี้ Action ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็เหมือนเครื่องหมาย play ฮะ กดเลยฮะ มันจะเป็นการ start emulator ขึ้นมา ในจังหวะที่หนึ่งที่เปิด start emulator อาจจะใช้เวลา 1 นาที ในการที่จะ start มันขึ้นมา รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ1 นาทีประมาณ
จะ
พอดี นะ เสร็จแล้ว ของพี่จีก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
รอเสร็จนะ